สวัสดีครับเพื่อนๆ Channel YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆละกันสำหรับซีรีส์ลองของนะครับ หรือลองของ เดอะซีรีส์ นะฮะเป็นผลงานการผลิตของค่าย Five Star ซึ่งลองของเนี่ยต้นฉบับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นหนังสร้างมาแล้วสองภาคโดยเป็นภาคแรกผมไม่แน่ใจภาคสองของใครนะครับแต่ภาคแรกของคุณโขมแน่นอนก้องเกียรติโขมสิรินะฮะเป็นผู้กำกับแนวสยองขวัญที่มากฝีมือนะครับ ซึ่งเดิมทีมาจากโรนินทีมนะครับ <coughs> ขอพูดถึงเวอร์ชันหนังซีรีส์ดีกว่านะครับเวอร์ชันหนังซีรีส์ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเวอร์ชันหนังใหญ่เลยนะครับเป็น <coughs> ซีรีส์ขนาดไม่ยาวความยาวประมาณ ตอนละชั่วโมงหนึ่งครับถ้าเกิดรวมโฆษณานะครับถ้าเกิดตัดโฆษณาออกไปก็เหลือประมาณสักสี่สิบสองนาทีนะฮะเป็นหนังแนวเขย่าขวัญสืบสวนนะครับหรือแนวสยองขวัญนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำคุณไสยแล้วก็การล้างแค้นต่างๆนะครับ <coughs> โดยนางเอกเนี่ย เดิมทีเป็นตัวละครตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในชมรมเชียร์ลีดเดอร์แต่ว่าถูกกลั่นแกล้งถูกบูลลี่ถูกสารพัดนะครับแล้วก็ จับพลัดจับผลูไปทำให้นางเอกเนี่ยถูกทำร้ายถูกคุณไสยและทีนี้นางเอกก็เริ่ม นางเอกก็ <coughs> มีปมบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะแล้วก็ได้รับ การถ่ายทอดพลังทางทางด้านมืดนะครับศาสตร์ทางด้านมืดทำให้นางเอกมีวิชาคุณไสยมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยนางเอกก็เริ่มตามที่จะล้างแค้นคนที่ทำร้ายตัวเองระหว่างทางที่จะไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยก็มีการ พยายามค้นหาความจริงต่างฝ่ายก็ต่างค้นหาความจริงมีตัวละครที่เป็นขาวเป็นดำเป็นเทาแล้วก็มีความน่าสงสัยอยู่หลายๆตัวนะครับแต่ข้อเสียของซีรีส์ชุดนี้นะครับก็คือมันทีมันอาจจะดูใสๆไปนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวละครตัวร้ายตัวอะไรเงี้ยอาจจะดูง่ายไปนิดนึงผมคิดว่าผมค่อนข้างจะเดาออกแล้วล่ะว่าใครเป็นตัวร้ายตัวสุดท้ายกันแน่แต่ว่ายังหาเหตุผลไม่เจอว่าทำไมถึงได้ทำแบบนั้นนะครับ เพิ่งดูไปตอนหนึ่งถึงตอนที่ห้านะครับ อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้านะครับ สี่ อี พี แรกสนุกมากนะครับก็มีการเชือดเฉือนบทบาทกันมีการทำของใส่กันมีการแบบ <coughs> นางเอกถูกทำร้ายแล้วก็เริ่มที่จะแบบ ลุกขึ้นมาต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความบันเทิงประมาณหนึ่งนะครับส่วนตอนที่ห้าจะค่อนข้างจืดไปนิดนึงเพราะว่าการเข้าไปถึงจุดไคลแม็กซ์เนี่ยมันค่อนข้างจะยืดเยื้อไปนิดนึงนะครับเหลืออีกตอนสามตอนตอนหกตอนเจ็ดตอนแปดนะครับก็ฉายวันอาทิตย์ตอนห้าทุ่มถ้าเกิดว่าดูได้ก็จะดูถ้าดูไม่ได้ก็จะดูย้อนหลังเอานะครับก็สามารถหาดูได้ตามออนไลน์นะครับนางเอกที่มาเล่นชุดนี้เท่าที่ดูนะครับเป็นนักแสดงใหม่หมดเลยนะครับนางเอกชื่อทิชานะครับทีแรกผมคิดว่าเป็นคนเดียวกับน้องพลอยมนที่เป็นนางเอกเรื่อง Heartbeat เสียงนักรักไหมลุงนะครับที่เป็นแบบสาวเชียงใหม่อะไรประมาณนั้นแต่จริงๆไม่ใช่หน้าตาเขาคล้ายๆกันนะครับน้องทิชานี่เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์นะครับ <coughs> ส่วนตัวร้าย ที่เด่นที่สุดในหนังก็คืออาพรณพันธ์หรือว่าเนเน่นะครับที่ดังมาจากเกมโชว์ของจีนที่ชื่อรายการช่วง สองศูนย์สองศูนย์ นะครับที่เป็นคนไทยคนเดียวที่ไปออกรายการเกมโชว์จีนนะครับก็ต้องบอกว่าเนเน่เนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีพรสวรรค์มีหน้าตาที่ดีนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้หลายบุคลิกนะฮะแล้วก็เท่าที่ดูจากในรายการช่วง สองศูนย์สองศูนย์ ได้ดูจากมิวสิกวิดีโอเก่าๆแล้วก็ได้ดูจากบทสัมภาษณ์แล้วก็ได้ดูได้ดูจากหนังเนี่ยน้องเนเน่เนี่ยมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับทั้งอาจจะเป็นเรื่องการ makeup การแสดงสีหน้าท่าตาต่างๆนะครับแต่ก็ชอบมากๆก็คือน้องทิชาเนี่ยแจ้งเกิดเลยคือหน้าตาเขาค่อนข้างจะมี character ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์น้องเคยเล่น เป็นตัวสมทบในหนังเรื่องแอปวอลมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องแอปวอลนั้นไม่เด่นเพราะว่ามีตัวเด่นมากๆกว่าอย่างน้องออนอุ๋งแล้วก็มีตัวนางเอกซึ่งซึ่งเด่นจนกลบ กลบน้องทิชาไปนะครับพอกลับไปดูตัวอย่างนะเออน้องทิชาเคยเล่นจริงๆด้วยแต่ว่าบทไม่เด่นนะครับก็เขาเติบโตมาจากสาย beauty blogger ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับแต่น้องมีหน้าตาที่ดีแล้วก็มี character ชัดเจนนะครับผมก็พยายามจะจับให้ได้ว่าระหว่างน้องพลอยมนกับน้องทิชาเนี่ยแตกต่างกันยังไง ถ้าพูดถึงการแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยมันคล้ายกันมากครับอาจจะมีน้องพลอยมนอาจจะมีความใสกว่านิดนึงขณะที่น้องทิชาจะมีความเข้มๆกว่านิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ฉากเกี่ยวกับการเล่นของคุณไสยมนต์ดำในหนังเรื่องนี้ไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปอยู่ในเรียกว่าลักษณะกำลังดีถ้าเกิดเทียบกับจอมขมังเวทสองซึ่งซึ่งพี่หมากเล่นไว้ในหนังพี่ต้อมนะครับซึ่งฉายลงไปเมื่อประมาณต้นปีเอ่อต้นปีหรือปลายปีที่แล้ววะจำไม่ได้ เรื่องจอมขมังเวทนั้นมันบูมากไปใส่ของมากไปนะครับคือการที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรประมาณนี้คุณต้องใส่ให้พอเหมาะพอเจาะให้มันจังหวะมันได้นะครับไม่ต้องใส่กันทั้งเรื่องไม่ต้องเล่นกันทั้งเรื่องเพราะว่า มันมีองค์ประกอบรายล้อมอยู่มากมายที่ทำให้เราลุ้นไปกับ สถานการณ์ลุ้นไปกับเหตุการณ์โดยไม่ต้องมีฉาก คุณไสยฉากเวทมนต์ฉากด้านมืดฉากไสยศาสตร์อะไรเข้ามาให้มันมากเกินไปของพวกนี้ใส่เยอะไปไม่ไม่โดนนะครับต้องใส่ ให้พอเหมาะพอเจาะใส่แบบกำลังดีนะครับอย่างเช่นในหนังเรื่องลองของ เดอะซีรีส์ซึ่งถือว่า Five Star เนี่ยตัดสินใจถูกมากที่เอาเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์จริงๆอยากจะให้มันยาวกว่าแปดตอนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะสามารถเล่นอะไรได้มากกว่าแค่เรื่องในมหาวิทยาลัยมันสามารถเล่นกับตัวละครที่แบบ เป็นองค์ประกอบรวมๆของสังคมได้เลยซึ่งหนังสามารถทำให้เราเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าเรื่องแบบนี้อาจจะมีจริงเสียดายว่าบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่ยังขาดขาดเกินๆนะครับงาน production ที่ยังไม่เนียบหรือว่าตัวละครที่ยังอาจจะมีติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะครับแต่ภาพรวมถือว่าเป็นซีรีส์ที่ดูสนุกนะครับสามารถดูได้ถ้าเกิดมีแปดตอนก็คงดูแปดตอนจบอะครับเพราะว่ามันมันดึงดูดให้จบให้ลุ้นจนจบว่าตกลงใครเป็นคนทำใครเป็นฆาตกรใครอยู่เบื้องหลังมันอารมณ์แนวแนวโคนันแบบสืบคดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าดูเพลินๆครับแนะนำสำหรับวันหยุดนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ